ไหม
ปลา
โอ้โห
หนักแล้ว
หนัก
อย่างเยอะ
โอ้
โอ้โห
แม่ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยดูนี่
มีปูด้วย
วิดีโอมาด้วยเนี่ยเอานอนเลย
โอ้โห
งั้นเลยอ่ะเต็มเลยปูอีกเยอะเลย
นี่
ห้าถอย
รอบเดียวพ่อไปเย็นไหมเนี่ยตอนเย็นไปไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
หยุดก่อน
พอแล้วนี่ก็ทำไม่ทันแล้ว
โอ้โห
คนทำดูดิ ในกระมังก็เต็มตู้เลย
มีปลาช่อนด้วยอ่ะ พ่อได้ปลาช่อนด้วยนะเอ้ยปลาน่ะไม่ได้ปลาดุก
งั้นเลยอ่ะ เนี่ยไหนอ่ะ
ปลาดุก
ตัวมันใหญ่อ่ะ
เอ้ยปลากด ปลาดุกดิ
โอ้โห นู่นน่ะไหนอ่ะ
โหอ้วนบักเลยเนาะ
โอ้ใหญ่อย่างนั้นเลยอ่ะเต็มเลยไอ้ปูก็เยอะตรงนู้นอ่ะ
โอ้ก็ต้มแม่ง
นี่ปลากด
ปูก็ต้มนะ
นี่ปลาดุกปลาดุกไม่ใช่ปลากดนี่
ปลาดุก
อ๋อเป๋ง